ดรุณศึกษาบทที่ 31 เรื่องว่าด้วยไม้ตรี ไม้จัตวา และวรรณยุกต์ในคำสั้นบางคำ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านดรุณศึกษาบทที่ 31 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านดรุณศึกษาบทที่ 31 เราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
บทบท ทอีทีไม้เอกที่ เลข 31 ไทย บทที่ 31 เรื่องว่าด้วยไม้ตรี ไม้จัตวา และวรรณยุกต์ในคำสั้นบางตัว ตอไม้หันอากาศวอตัว ไม้จัตวาตั๋ว เอจอเจไม้ตรีเจ๊ สอไม้หันอากาศวอสัว เจ๊สัว เอรออืออเรือ โอปออะโปะไม้ตรีโป๊ะ เรือโป๊ะ แอมอแมไม้เอกแม่ จออาจาไม้จัตวาจ๋า แม่จ๋า ออาอา เอจอเจไม้ตรีเจ๊ อาเจ๊ ดออูดู ดออูดูไม้จัตวาดู ดูดู โอตออะโตะไม้ตรีโต๊ะ ขออาขา เอปอเปไม้จัตวาเป๋ ขาเป๋ เอถออาเถาไม้โทเฒ่า แอกอแกไม้เอกแก่ เถ้าแก่ ตออาตา แอปออะแปะไม้ตรีแป๊ะ ตาแป๊ะ กรออะกระ เอปออาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า จออะจะไม้ตรีจ๊ะ เออเอไม้จัตวาเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปไหนคะ ไม่ไปไหนค่ะ เอาไหมล่ะ ชิชิไม่เอา นี่แน่ ทำไมเจ้าไม่ดู ต่อไปให้ดูดีๆนะ เจ้าค่ะ จะดูต่อไป ใจเราถ้าได้ที่เถ้าแก่ ก็จะใคร่ได้ที่เจ๊สัวต่อต่อไป เนื้อสะเต๊ะนี้ใครๆทำดีสู้มลายูไม่ได้ ตาแป๊ะที่มีน้ำใจดีก็ได้ชื่อว่าดีกว่าเจ๊สัวใจมุทะลุ หนูจ๋าอย่าว่าจ๊ะเอ๋ล้อผู้เฒ่าผู้แก่นะจ๊ะ จ้ะ คำยากให้เด็กๆอ่านคำยากตามคุณครู และวงกลมล้อมรอบคำยากในหนังสือดรุณศึกษาบทที่ 31 ค่ะ เอจอเจไม่ตีเจ๊ สอไม้หันอากาศวอสัว เจ๊สัว เอรออืออเรือ โอปออะโปะไม่ตีโป๊ะ เรือโป๊ะ ขออาขา เอปอเปไม่จัตวาเป๋ ขาเป๋ ตออาตา แอปออะแปะไม่ตีแป๊ะ ตาแป๊ะ กอรออะกระ เอปออาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้บ้างไหมคะ วันนี้คุณครูมีสุภาษิตสอนใจมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ คือคำว่า ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก หมายถึง การอบรมเด็กๆ เพื่อให้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดี ง่ายกว่าการอบรมสั่งสอนผู้ใหญ่ ไม้ที่ยังอ่อนอยู่ เราสามารถนำมาดัดให้เป็นรูปต่างๆ ได้ตามต้องการ แต่ไม้ที่แก่เมื่อนำมาดัดจะดัดได้ยากหรืออาจหักได้ ก่อนจากกันในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมทบทวนดรุณศึกษาบทที่ 31 กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย